งามพร้อมกับการคัดเลือกตัวแทนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม เชิญชวนสาวงามลูกหลานชาวนครสวรรค์ ร่วมสมัครคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ประจำปี 2559 ถึง 2560 สืบสานงานประเพณีที่ทรงคุณค่า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นตัวแทนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ติดต่อขอรับใบสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ณ จุดประชาสัมพันธ์ วิถีเทพสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าวีสแควร์ ห้างสรรพสินค้าแฟรี่แลนด์นครสวรรค์ พร้อมสมัครด้วยตนเองได้ในวันที่ 7 8 9 กันยายน 2559 ที่มูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ศาลเจ้าแม่หน้าผา 101 ปี สู่ศตวรรษใหม่แห่งศรัทธา